มันเลือกยากตรงไหนเนี่ยมันก็รักเราดีแล้วมันก็ไม่เคยมีใครอีกอย่างมันหาเงินได้เท่าไหร่มันก็ให้เราหมดเลยนะโหอีควายพี่ลิวเขาไม่ได้รอกแก่ได้ทั้งชาตินะอีกีบลีลายเยอะจริงๆเลยแล้วตอหลงจะเลือกใคร,ก,รกิฟก็ก็พี่ลิวแหละวิธีเลิกไก่อ่ะมันไม่ยากหรอกเดี๋ยววันหยุดยาวด้วยนะแกก็ชวนมันไปเที่ยวเลยแสงสวยๆบรรยากาศดีๆได้จังหวะแกก็อบอกเลิกันไปเลย ถึงแล้วไม่บถึงบ้านแกอีกนี่ไม่เหงซอนสำรกเลยขาจะหักแล้วโอ้นี่เดินช้อปปิง้งแล้วไม่เห็นหมดเลยเห็นพวกอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะทำไมชี้บ่นจังวะ มาโูกัะดิงลงไปแล้วจะเลิกกันจริงเหรอแล้วที่ออกมากับกิฟเนี่ยไม่ก็ต้องเลิกกับกิฟเหรอแล้วกิฟรู้สึกอยากเลิกกับโอลหรือยังอนะ